สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาหรือเขมรที่ทางฝั่งเขาเนี่ยมีความพยายามจะเคลมอะไรต่างๆของเราต่างๆนานามากมายเยอะแยะ โดยที่ก็อาจจะมาอย่างเรื่องกรณีชุดไทยนะครับก็คือสั่งชุดมาจากออนไลน์ แล้วก็เอามาใส่แล้วก็บอกว่าเป็นของตัวเอง คือบางทีเนี่ยเขาอาจจะพยายามทำเองบ้างก็ได้พอสั่งมาครับก็เห็นว่าเนื้อผ้าเป็นไงก็พยายามแกะแล้วก็พยายามทำให้ได้ชุดแบบนั้นก็คือพยายามตัดเย็บแหละให้ได้ตามนั้นแล้วก็มาเคลมทั้งที่จริงๆแล้ว แต่แรกเดิมทีเนี่ยก็มีการสั่งทางออนไลน์มา คือหลายคนก็มองว่าพ่อค้าแม่ค้าไทยไม่ควรไปขายให้หรอก แต่เมื่อสั่งปุ๊บเขาก็พยายามแกะแล้วก็ได้ตามนั้นนะครับมีการเคลมอะไรต่างๆ นานามากมายหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นมวยก็เหมือนกันพยายามเคลมเอาไปดูหนังองค์บากเยอะครับ <laughs> มีท่าอะไรก็ไม่ทราบเยอะแยะเลย แล้วก็ชุดไทยแล้วก็เรื่อง โอ้ก็คือเยอะแยะนะครับ เรื่องละครบ้างเรื่องโขนรามเกียรติ์บ้างอย่างที่เห็นนะว่ารามเกียรติ์ของเขาเนี่ย โขนของเขาเนี่ยก็มีลักษณะการแต่งกายที่ ตอนแรกเนี่ยค่อนข้างต่างจากไทยเยอะ ก็คือลักษณะการแต่งกายการแต่งแล้วก็การใช้วัสดุในการตัดเย็บเนี่ยต่างจากของเราเยอะหลังๆก็พยายามทำให้ใกล้เคียงแต่ก็ยังไม่ได้แน่นอนมันต้องอาศัยความประณีตสูงเขาก็พยายามนะครับพยายามแกะพยายามก๊อปแต่แน่นอนว่าจะมีอยู่เรื่องหนึ่งที่เขาไม่น่าจะทำได้เลย เพราะว่ามันยากมากๆ เพราะว่ามันต้องใช้เรื่องของการร่ายรำแล้วก็เรื่องของการตัดเย็บด้วย นั่นก็คือเรื่องของเนี่ยครับผม โขนละครเล็ก ตามนี้เลย ซึ่งต้องบอกว่านอกจากจะพยายามทำหุ่นให้ตัวเนี่ยทำหุ่นให้ตัวเล็กแล้วก็ต้องมีเรื่องของการเชิดการอะไรนะครับ ว่าข้อต่อตรงไหนอะไรยังไง แล้วก็ชุดของทางตัวละครเล็กเนี่ย มันก็ยากนะครับ แถมคนที่จะเชิดเนี่ยก็ต้องลำด้วย ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างซับซ้อน ซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยก็สังเกตได้ว่ายังไม่มี <laughs> กัมพูชายังไม่สามารถเคลมได้ สำหรับหุ่นละครเล็กที่หลายคนรู้จักกันดีก็คงจะเป็นของโจหลุยนะครับ สมัยก่อนเนี่ยผมสมัยเรียนก็ทางคณะผมเนี่ยเขามีการเชิญทางโจหลุยมา ซึ่งตอนนั้นก็เป็นรุ่นพ่อนะครับก่อนที่จะมาเป็นรุ่นลูกก็มีการลำโหต้องบอกว่างานละเอียดมาก ตรงข้อต่อนิ้วนะครับเขาใส่รายละเอียดนิ้วเนี่ยต้องนิ้วเนี่ยก็งอได้ข้อต่อด้วย แล้วก็ข้อมือเนี่ยหมุนได้ นอกจากเรื่องของหุ่นละครที่ค่อนข้างใช้ความละเอียดเยอะแล้ว ก็ยังมีการชุดแต่งกายของทางตัวละครของหุ่นละครเล็กซึ่งแน่นอนนะครับว่าส่วนใหญ่ก็จะอ้างอิงจากรามเกียรติ์แหละ ชุดแต่งกายก็ดูสวยมากๆ ก็แต่งตัวให้หุ่นละครครับรวมไปถึงคน ร่ายรำคนเชิดเนี่ยก็ต้องพร้อมเพรียงกันด้วย ถือว่าเป็นงานที่ยากมากๆนะครับ ยากมากๆที่จะเอาไปเลียนแบบจนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็มีหุ่นละครเล็กจากหลายๆที่ซึ่งไม่ใช่มีแค่โจหลุยนะครับก็จะมีหลายๆก็คือหลายๆที่ที่ช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนี้ นี่ก็เป็นอีกที่นึงครับ อันนี้ของบ้านศิลปิน อันนี้ถ้าจำไม่ผิดก็ของโจหลุยครับหุ่นละครเล็กโจหลุย นอกจากชุดแต่งกายเนี่ยก็จะสังเกตว่าจะคล้ายๆจะมีการอัปเดตมีการอัปเกรดให้คล้ายกับทางรามเกียรติ์ทางโขนที่เขามีการเปลี่ยนชุดแต่งกายให้ดูหรูหราขึ้นเนี่ยครับ สังเกตว่าชุดแต่งกายก็ จะเหมือนของทางโขนปัจจุบันเลย ดูทรงดูสง่านะครับเครื่องทรงอะไรต่างๆนานา รุ่นเด็กก็มีการฝึกครับ เป็นอะไรที่แบบว่าน่าสนุกไม่ใช่น้อย เนี่ยครับให้ดูชุดก็จะอลังการขึ้น การตัดเย็บก็ยากนะครับลองดูสิครับต้องใช้รายละเอียดไม่รู้ว่าจะก๊อปยังไง ก๊อปยากมากๆอาจจะพยายามอยู่นะครับแต่ว่ามันยากต่อให้ก๊อปได้ก็ต้องมาฝึกเรื่องการลำอีกโอ้โหเหนื่อยเลยทีเดียวแล้วก็ตัวหุ่นเนี่ยก็ต้องมีข้อต่อมีอะไรต่างๆที่ละเอียดมาก นี่นะครับ สวยงาม เนี่ยเป็นของโจหลุยครับ ตอนงานประชุมเอเปกที่ผ่านมาทางของโจหลุยก็ได้มีการไปโชว์เช่นกันในรามเกียรติ์ของตอนที่ หนุมานจับเบญจกายครับ นี่สวยงามเลย ก็เป็นการประชุมเอเปก 2022 ครับ <laughs> ฝรั่งนี่แบบแม่ชอบเลยทีเดียว นี่แบบสวัสดีด้วยครับ สวยงามครับผม เรียกว่าคนฝึกเนี่ยก็ต้องอดทนมากๆคนฝึกก็ต้องลำเป็นนะครับ เราถึงจะเชิดได้ ชุดสวยงามนะครับไปโชว์ถึงญี่ปุ่นกันเลยทีเดียว เรียกว่าเป็นศิลปะที่ขั้นสูงแล้วก็ซับซ้อนยากครับไม่รู้ว่าทางเขมรจะก๊อปยังไงอาจจะกำลังพยายามอยู่แต่คุณก็ต้องตัดเย็บหุ่นให้ได้แบบนี้นะครับ <laughs> แล้วก็ข้อต่ออะไรต่างๆแล้วก็ บรรดาคนเชิดเนี่ยก็ต้องเรียนมีทักษะขั้นสูงด้วยเรียกว่าทำเอาเขมรปวดหัวกันเลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ